สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือครับ
สวัสดีค่ะ
เคยรู้สึกไหมครับว่า การเป็นมืออาชีพในที่ทำงานเนี่ยมันเหมือนบังคับให้เราต้องสร้างกำแพงขึ้นมาซ่อนความรู้สึกตัวเอง
ใช่เลยค่ะ แบบว่าต้องเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเครียดเหนื่อยหรือไม่พอใจแค่ไหน ก็ต้องกดมันไว้ข้างในจนอึดอัดไปหมด
หรือความเชื่อที่ว่าจงทำงานที่รัก แล้วเราจะมีความสุข แต่ทำไปทำมา
กลับกลายเป็นว่าความรักในงานนั่นแหละ ที่เผาเราจนหมดไฟซะเอง
อือฮึ
ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ บอกว่าความเชื่อเหล่านั้นอาจถึงเวลาต้องทบทวนใหม่แล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะคุยกันถึงเนื้อหาจากหนังสือทำงานกับคนต้องใช้อารมณ์ให้เป็นค่ะ
อ๋อ เล่มที่ฉบับภาษาอังกฤษคือ No Hard Feelings ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขียนโดยคุณลิซ ฟอสเลียน และคุณมอลลี่ เวสต์ดัฟฟี่ แปลโดยคุณอริสาบุญช่วย จากสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO ซึ่งหนังสือเล่มนี้เสนอแนวคิดที่แบบทรงพลังมาก ว่าเราไม่ควรกดขี่หรือเพิกเฉยต่ออารมณ์ในที่ทำงาน
ครับ
แต่ควรเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่า อารมณ์คือข้อมูลหรือ emotion is data
อารมณ์คือข้อมูล โห แค่แนวคิดนี้ก็น่าสนใจมากแล้วนะครับ มันเปลี่ยนจากสิ่งที่ต้องควบคุม ให้กลายเป็นสิ่งที่ต้องรับฟัง
ใช่ค่ะ มันคือสัญญาณที่ร่างกายและจิตใจส่งมาบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญกับเรา
งั้นเรามาเริ่มแกะข้อมูลชุดแรกกันเลยดีกว่าครับ กับดักที่หลายคนน่าจะเคยเจอ กับดักที่ชื่อว่า passion
อ่า ใช่ค่ะ คำที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า do what you love จงทำงานที่เรารัก
ใช่เลย แต่ในหนังสือกลับเตือนว่าการอินกับงานมากเกินไปเนี่ย อาจจะเป็นทางลัดไปสู่ภาวะ burnout ได้เลย
ได้เลยค่ะ ผู้เขียนเรียกสิ่งนี้ว่ากับดักความหลงใหลหรือ passion trap ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวงานนะคะ
อ้าว แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะครับ
มันเกิดจากการที่เราเอาคุณค่าในตัวเอง ไปผูกติดกับความสำเร็จของงานอย่างแยกไม่ออกเลย
อ๋ออ๋อ
พอเราทำแบบนั้นปุ๊บ เวลาโปรเจกต์งานมีปัญหา มันไม่ได้กระทบแค่งานอีกต่อไป
มันกลายเป็นตัวเราที่มีปัญหา
ถูกต้องค่ะ มันโจมตีตัวตนของเราโดยตรง ความผิดพลาดในงานกลายเป็นความล้มเหลวของชีวิตไปเลย
นึกภาพออกชัดเลยครับ เหมือนถ้า Presentation วันนี้ไม่ดีพอแปลว่า ตัวฉันไม่ดีพอ ซึ่งเป็นความคิดที่บั่นทอนมาก แล้วหนังสือเสนอทางออกสำหรับเรื่องนี้ไว้อย่างไรครับ ในเมื่อเราก็อยากจะทุ่มเทกับงาน
ทางออกอาจจะฟังดูสวนกระแสมาก ๆ นะคะ หนังสือเสนอว่า จงใส่ใจงานให้น้อยลง
ฮะ ใส่ใจน้อยลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ be less passionate แต่แต่ก่อนที่จะเข้าใจผิดกันไป ต้องขอย้ำว่า นี่ไม่ใช่การบอกให้ทำงานแย่ลงหรือไม่รับผิดชอบนะคะ
ครับครับ
แต่คือการฝึกสร้างระยะห่างทางอารมณ์ หรือ emotional detachment เพื่อปกป้องสุขภาพจิตของเราเอง
แต่คำว่าใส่ใจน้อยลงนี่ฟังดูเสี่ยงนะครับ ถ้าคนในทีมทุกคนคิดแบบนี้ โปรเจกต์มันจะออกมาดีได้อย่างไร มันมีเส้นบางๆ คั่นอยู่ตรงไหนครับ ระหว่างระยะห่างที่ดีต่อใจกับการไม่ใส่ใจจริง
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เส้นแบ่งที่ว่านั้นคือขอบเขตของเวลางานค่ะ ลองนึกภาพความใส่ใจที่ดีนะคะ คือการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานเต็มที่เลยในช่วง แปดถึงเก้า ชั่วโมงที่เราอยู่ในโหมดทำงาน
ๆ ครับ
แต่ทันทีที่หมดเวลางาน เราสามารถสับสวิตช์ปิดโหมดนั้น แล้วกลับไปใช้ชีวิตส่วนตัวได้จริง ๆ
อ๋อ แล้วความใส่ใจที่เป็นพิษล่ะครับ
ก็คือการที่เราเอางานกลับไปทำต่อในหัว เก็บความผิดพลาดของเมื่อเช้าไปคิดวนตอนอาบน้ำหรือรู้สึกผิดที่ใช้สิทธิ์ลาพักร้อนทั้งๆที่มันเป็นสิทธิ์ของเรา
ผมเคยเป็นเลยครับ ปิดคอมแล้วแต่สมองไม่ยอมปิดตาม ยังคงคิดเรื่องแผนงานต่อบนโต๊ะอาหาร สุดท้ายกลายเป็นว่าเราไม่ได้พักผ่อนจริง ๆ เลย แล้วเราจะสร้างการสับสวิตช์ที่ว่านี้ให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างไรครับ
หนังสือแนะนำเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ได้ผลมากค่ะ คือการสร้างพิธีกรรมหลังเลิกงาน หรือ after work rituals
พิธีกรรมเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างกิจกรรมที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์บอกสมองว่า โอเค จบแล้วนะ โหมดทำงาน อาจจะเป็นอะไรก็ได้เลยนะคะ เช่น กลับถึงบ้านแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที
อ่าฮะ
หรือพาสุนัขไปเดินเล่น สิบห้า นาที เปิดเพลงคนละแนวกับที่ฟังตอนทำงาน หรือแม้แต่การล้างจานอย่างตั้งใจ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ช่วยสร้างเส้นแบ่งทางจิตใจได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
เป็นวิธีที่ทำได้จริงเลยครับ ทีนี้พอเราเริ่มสร้างระยะห่างจากความหลงใหลได้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราอยากตื่นมาทำงานในทุกๆวัน ถ้าไม่ใช่ passion
หนังสือชี้ไปที่แรงจูงใจที่ยั่งยืนกว่านั้นมากค่ะ เรียกว่าทฤษฎีความก้าวหน้า the progress principle
ทฤษฎีความก้าวหน้า
ใช่ค่ะ ซึ่งมาจากการวิจัยของ Harvard ที่พบว่า วันที่พนักงานมีความสุข และมีแรงจูงใจมากที่สุด ไม่ใช่วันที่ได้รับโบนัสก้อนโตนะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นวันที่พวกเขารู้สึกว่างานคืบหน้า ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันคือพลังของชัยชนะเล็กๆ หรือ small wins ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือความรู้สึกดีๆ ที่ได้ขีดฆ่าสิ่งที่ต้องทำออกจาก to do list ไปหนึ่งข้อ หรือการแก้ปัญหาเล็กๆ ที่ติดอยู่ได้สำเร็จนี่เอง
Crafting หรือการปรับแต่งงานของตัวเอง
ปรับแต่งงาน
ค่ะ แทนที่จะรอให้รู้สึกหมดไฟแล้วลาออก เราสามารถลุกขึ้นมาออกแบบงานของเรา เพื่อให้มีชัยชนะเล็กๆ เกิดขึ้นบ่อยๆ ได้
ที่พูดเรื่อง job crafting นี่น่าสนใจมากครับ เพราะมันเหมือนเป็นการให้อำนาจคืนกับพนักงาน ไม่ต้องรอให้องค์กรมาปรับโครงสร้าง แต่เราสามารถลุกขึ้นมาออกแบบความสุขในงานของเราเองได้เลย
ถูกต้องค่ะ อาจจะเริ่มจากการลองคุยกับหัวหน้า เพื่อขอเพิ่มสัดส่วนงานที่เราทำแล้วรู้สึกดีสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์หรือลองปรับวิธีการทำงานบางอย่างที่มันดูดพลังเราออกไป
ครับ
หรือแม้แต่การปรับมุมมองว่างานแอดมินที่เราทำอยู่ทุกวัน มันไปช่วยให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นทำงานได้ง่ายขึ้นยังไง แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนความรู้สึกต่องาน และสร้างความคืบหน้าในแบบของเราได้แล้วค่ะ
พอเราเริ่มปรับแต่งงานเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น มันก็ต้องมีการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ดีว่า จะปรับอะไร จะคุยกับหัวหน้ายังไง ซึ่งนี่ก็พาเรามาถึงอีกเรื่องใหญ่เลยครับ เรามักจะถูกสอนว่าการตัดสินใจที่ดีต้องใช้เหตุผลล้วนๆ แต่หนังสือกลับบอกว่า มีงานวิจัยที่ชี้ว่า คนไข้ที่สมองส่วนควบคุมอารมณ์เสียหาย ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องง่าย ๆ อย่างเช่น จะกินอะไรเป็นมื้อเที่ยงดีได้เลย มันยังไงกันแน่ครับ
เรื่องนี้น่าทึ่งมากค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ไม่ใช่ศัตรูของเหตุผล แต่เป็นคู่หูที่ขาดกันไม่ได้
คู่หูเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหตุผลทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือกให้เราเห็นเป็นฉากๆ แต่อารมณ์คือสิ่งที่เข้ามา และบอกว่าทางเลือกนี้แหละ ที่สำคัญกับเรา มันเป็นตัวช่วยให้น้ำหนัก และเลือกในสิ่งที่ตรงกับคุณค่าภายในของเราจริง
แสดงว่าเราควรฟังเสียงอารมณ์ตัวเองตอนตัดสินใจ
ๆ ควรค่ะ แต่ต้องฟังให้ถูกเสียง หนังสือสอนให้เราแยกแยะระหว่างอารมณ์ที่เกี่ยวข้อง หรือ integral emotion
ครับ
กับอารมณ์ที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือ incidental emotion
มันต่างกันยังไงครับ
อารมณ์ที่เกี่ยวข้อง คือความรู้สึกที่เกิดจากเรื่องนั้นโดยตรง เช่น ความรู้สึกสังหรณ์ใจว่าลูกค้ารายนี้ดูไม่น่าไว้ใจ หรือความตื่นเต้นกับโปรเจกต์ใหม่ อารมณ์พวกนี้คือข้อมูลที่ควรรับฟัง
ส่วนอารมณ์ที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็คืออารมณ์ที่มาจากเรื่องอื่น แต่เราดันพกมันเข้ามาในห้องประชุมด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ เช่นความหงุดหงิดที่กาแฟหกใส่เสื้อเมื่อเช้านี้
เป๊ะเลยค่ะ ความหงุดหงิดจากรถติด ความโมโหหิว หรือความเศร้าจากเรื่องส่วนตัว พวกนี้คือเสียงรบกวน หรือ noise ที่อาจทำให้การตัดสินใจของเราเอนเอียงไปในทางที่ไม่ควรจะเป็น
แล้วเราจะกรองมันออกไปยังไงครับ
เครื่องมือง่าย ๆ ที่หนังสือให้ไว้ เพื่อกรองเสียงรบกวนนี้คือกฎ HALT ค่ะ
H A L T
H A L T ย่อมาจาก hungry angry lonely tired อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญเด็ดขาดเมื่อคุณกำลังหิว โกรธ เหงา หรือเหนื่อยค่ะ
ฮาวเดนจำง่ายและใช้ได้จริงมากครับ ซึ่งการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองแบบนี้ก็เป็นด่านแรก แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือ พอเราจัดการตัวเองได้แล้ว เรากลับต้องไปเจอกับอารมณ์ของคนอื่น ที่เราควบคุมไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ และนั่นคือจุดที่นำเราไปสู่หัวใจของการทำงานเป็นทีมที่หนังสือเน้นย้ำมาก ๆ นั่นคือการสร้างความปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety
Psychological safety เคยได้ยินคำนี้ครับ
ค่ะ คำนี้อาจจะฟังดูวิชาการหน่อย แต่มันสำคัญมาก มีโครงการวิจัยภายในของ Google ที่ชื่อว่า Project Aristotle ที่ใช้เวลาหลายปีเพื่อหาว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะคะ
แล้วเขาเจออะไรครับ ใช่ทีมที่รวมคนเก่งที่สุดหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยค่ะ ปัจจัยอันดับหนึ่งที่สำคัญกว่าทุกสิ่ง คือความปลอดภัยทางใจนี่แหละค่ะ
โห มันคือความเชื่อมั่นของสมาชิกในทีมว่า พวกเขาสามารถแสดงความเปราะบางต่อหน้ากันได้ สามารถถามคำถามที่อาจจะดูโง่ๆ กล้าที่จะเสนอไอเดียที่แตกต่าง หรือยอมรับความผิดพลาดโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกลงโทษหรือทำให้อับอาย ฟังดูเป็นทีมในอุดมคติเลยครับ แต่การจะสร้างบรรยากาศแบบนั้นขึ้นมาได้จริงมันต้องเริ่มจากตรงไหน
หนังสือแนะนำเครื่องมือที่ดิฉันคิดว่าฉลาดและทำได้จริงมากที่สุดชิ้นหนึ่งเลยค่ะ เรียกว่าคู่มือการใช้งานของฉัน หรือ User Manual to Me
เหมือนคู่มือเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย แต่นี่เป็นคู่มือของคน น่าสนใจมากครับ ในนั้นเราควรจะเขียนอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องสไตล์การทำงานของเราค่ะ เช่น ช่วงเวลาทองของฉันคือ เก้าถึงสิบเอ็ด โมงเช้า ถ้าไม่ด่วนจริง ๆ พยายามอย่าเพิ่งทักมานะ
โอ้โห ดีเลย
หรือถ้าเรื่องทั่วไปส่ง Slack มาได้เลย แต่ถ้าด่วนจริง ๆ โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
เวลาให้feedback ฉัน บอกตรงๆได้เลยไม่ต้องอ้อมค้อม ฉันรับได้ หรือข้อที่สำคัญมากอย่าง ถ้าเห็นฉันเงียบๆตอนประชุม ไม่ได้แปลว่าโกรธหรือเบื่อนะ แต่ฉันเป็น introvert ที่กำลังประมวลผลข้อมูลในหัวอยู่ ขอเวลาคิดหน่อย
โอ้โห แค่ข้อสุดท้ายข้อเดียวก็ช่วยลดความเข้าใจผิดไปได้เยอะมากเลยนะครับ ผมเคยเจอเลย ส่งแผนงานที่ทำมาทั้งคืนไปให้หัวหน้า แล้วเขาตอบกลับมาแค่ โอเคคำเดียวมีจุดด้วยนะ
โอ้ยอันนี้ใจหายเลยอะ
ใจแป้วไปทั้งวันเลยครับ นึกว่าเขาไม่พอใจ ที่ไหนได้เขาก็แค่ยุ่งยุ่งๆอยู่
นั่นคือตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่เรียกว่า อคติเชิงลบ หรือ negativity bias ในการสื่อสารออนไลน์เลยค่ะ สมองของเราถูกวิวัฒนาการมาให้มองหาสัญญาณอันตราย
ครับ
ดังนั้นเมื่อเจอข้อความที่กำกวม หรือขาดน้ำเสียง เรามักจะตีความไปในทางลบไว้ก่อนเสมอ ซึ่งหนังสือบอกวิธีแก้ที่ง่ายมาก คืออีโมจิคือมิตรแท้ของคุณ
ใช้อีโมจิในการทำงานเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะมองว่ามันดูไม่เป็นทางการหรือเปล่า
ในอดีตอาจจะใช่ค่ะ แต่ในยุคที่การสื่อสารส่วนใหญ่เกิดขึ้นผ่านตัวอักษร การเติมหน้ายิ้ม หรือ thumbs up เข้าไป มันคือการเติมบริบททางอารมณ์กลับเข้าไปในข้อความ
อ๋อ
มันเปลี่ยนประโยคโอเค ที่เย็นชา ให้กลายเป็นโอเค รับทราบด้วยดี ได้ทันทีเลย หนังสือให้หลักการที่คมคายไว้ว่า ความชัดเจนคือความเมตตา
หรือ clarity is kindness ความชัดเจนคือความเมตตา ชอบคำนี้จังครับ
ค่ะ การส่งข้อความที่ชัดเจนทางเนื้อหาและน้ำเสียง คือการแสดงความเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน ไม่ปล่อยให้เขาต้องไปกังวลหรือเดาใจเรา
และมีอีกกฎหนึ่งที่น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ กฎเหล็กเลยคือ ถ้าต้องให้ feedback ที่ละเอียดอ่อน หรือเป็นเรื่องที่อาจกระทบกระเทือนจิตใจ ให้โทรคุยอย่าพิมพ์
อืม จริงครับ
เพราะตัวอักษรมันไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจ เราไม่สามารถสื่อสารความห่วงใยผ่านอีเมลได้ดีเท่ากับน้ำเสียงจริง ๆ ของเรา
เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงบทบาทของผู้นำเลยครับ ถ้าผู้นำต้องสื่อสารอย่างชัดเจนและเมตตา แล้วพวกเขาควรแสดงอารมณ์ของตัวเองออกมามากแค่ไหน ต้องทำตัวเป็นเหล็กไหล ไม่แสดงความอ่อนแอเลย หรือว่าควรเปิดเผยทุกอย่างให้ทีมรู้
นี่คือจุดที่ผู้นำหลายคนก้าวพลาดค่ะ หนังสือเล่มนี้นำเสนอแนวคิดที่สมดุลมาก เรียกว่าความเปราะบางที่มีขอบเขต
เปราะบางอย่างมีขอบเขต
ค่ะ มันไม่ใช่การอารมณ์รั่วไหลหรือ emotional dumping ที่หัวหน้าเทความกังวลทุกอย่าง ลงที่ลูกน้องจนพวกเขารู้สึกไม่มั่นคง
ครับ
แต่มันคือการแสดงความเป็นมนุษย์อย่างมีกลยุทธ์ เพื่อสร้างความไว้วางใจ
หมายความว่าต้องเลือกเรื่องที่จะแสดงออกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันมีสูตรง่ายๆ คือ เปิดเผยความท้าทาย บวกกับบอกแผนที่จะก้าวต่อไป
ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เช่น แทนที่จะเก็บความเครียดเรื่องยอดขายไว้คนเดียว ผู้นำอาจจะพูดในที่ประชุมว่า ฉันยอมรับว่าฉันก็กังวลเรื่องตัวเลขในไตรมาสนี้เหมือนกัน นี่คือการเปิดเผยความเปราะบาง
ครับ
แล้วต้องตามด้วยประโยคที่สร้างความเชื่อมั่นทันที แต่ฉันได้ดูแผนสำรองที่เราเตรียมไว้แล้ว และฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมเราว่าจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน
เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่การบ่นว่า แย่แล้วเราจะทำยังไงดี แต่เป็นการพูดว่านี่คือความท้าทาย และนี่คือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าเราจะชนะ
ใช่เลยค่ะ ผลลัพธ์คือ ทีมจะรู้สึกว่าผู้นำก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่พึ่งที่น่าเชื่อถือได้ มันสร้างทั้งความเชื่อใจหรือ trust และความน่าเชื่อถือหรือ credibility ไปพร้อมๆกัน
ฟังมาทั้งหมดนี้ มีเครื่องมือและแนวคิดที่นำไปปรับใช้ได้เยอะมากเลยครับ ถ้าจะให้เลือกสัก สาม อย่างที่สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย จะมีอะไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ขอสรุปเป็น สาม สิ่งที่ทำได้ทันทีนะคะ หนึ่ง คือลองร่างคู่มือการใช้งานของฉัน ฉบับร่างดู ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่ลองเขียน สามสี่ ข้อเกี่ยวกับสไตล์การทำงานของคุณ
ครับ
สอง คือสังเกตการใช้อีโมจิของตัวเองและคนในทีม ลองดูว่าเราจะใช้มันเพื่อเพิ่มความชัดเจนทางอารมณ์ในการสื่อสารได้มากขึ้นไหม และ สาม คือ ฝึกถามตัวเองด้วยกฎ HALT ก่อนจะกดส่งอีเมลฉบับสำคัญ หรือก่อนจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ลองเช็คดูว่าเรากำลัง หิว โกรธ เหงา หรือเหนื่อยอยู่หรือเปล่า
เป็น สาม ข้อที่จับต้องได้และน่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ทันทีเลยครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เท่านั้น
แน่นอนค่ะ ในเล่มเต็มยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมาก โดยเฉพาะภาพประกอบการ์ตูนฝีมือผู้เขียนเองที่ช่วยย่อยแนวคิดที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายและสนุกขึ้นมาก
อ๋อ มีการ์ตูนด้วย
ใช่ค่ะ ยังมีแบบประเมินตนเองให้เราได้เช็คสไตล์การแสดงออกทางอารมณ์ของเรา รวมถึงกรณีศึกษาจากบริษัทชั้นนำอย่าง ไอ ดี โอ ที่ทำให้เราเห็นภาพการนำไปใช้จริงได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
เป็นการเจาะลึกที่จุดประกายให้อยากไปหามาอ่านฉบับเต็มจริง ๆ ครับ ต้องขอให้เครดิตหนังสือดี ๆ เล่มนี้อีกครั้ง ทำงานกับคนต้องใช้อารมณ์ให้เป็น เขียนโดยลิซ ฟอสเลียนและมอลลี่ เวสต์ดัฟฟี่ แปลโดยคุณอริสาบุญช่วย จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ AMARIN HOW-TO ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งให้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม
ถ้าอารมณ์คือข้อมูล ตอนนี้ความรู้สึกของคุณกำลังส่งข้อมูลสำคัญอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน ที่คุณอาจจะเผลอมองข้ามไปอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับสำหรับวันนี้คู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือต้องลาไปก่อน ฝากท่านผู้ฟังช่วยกดติดตาม กด subscribe และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ